ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย วันนี้ช่องคำไทยเสนอคำที่มักเขียนผิด คำแรกนะคะคำว่าเกม เกมไม่มีสอเสือกาลันค่ะ กาลเทศะกอไก่สระอาลอลิงสระเอทอทหารสอสลาสระอะ ตรงคำว่ากาละลอลิงไม่มีสระอะนะคะคำว่าแท็กซี่ แท็กซี่ใช้ไม้จัตวานะคะ แท็กซี่ไม่ใช้ไม้ตรีค่ะ เซ็นชื่อ เซ็นชื่อไม่มีตอเต่าการันค่ะ ปาฏิหาริย์คำว่าหาร ตรงรอเรือไม่มีสระอีนะคะ ฆาตกรรม ฆาตกรรม ตรงคำว่าตกรรมไม่มีรอเรือนะคะ บันเทิง คำว่าบันเทิง ใช้บอไม้ไม้หันอากาศนอหนูนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต คำว่าช็อกใช้กอไก่นะคะ ไม่ใช้คอควายค่ะ คำต่อไปค่ะ น้ำแข็งใส คำว่าใส ใช้ไม้มลายนะคะ ไม่ใช่ไม้ม้วนนะคะ และคำสุดท้ายของวันนี้นะคะคำว่า เครื่องสำอาง เครื่องสำอางนะคะคำว่าอางไม่มีคอควายการันค่ะ ต่างๆ นานาคำว่าต่างๆ จะใช้ไม้ยมกนะคะ ส่วนคำว่านานาจะเขียนซ้ำสองครั้งค่ะ พิธีรีตองคำว่าตองไม่มีรอเรือนะคะ ผีซ้ำด้ำพลอยคำว่าด้ำสะกดด้วยสระอำนะคะ ไม่ได้สะกดด้วยสระอามอม้าและไม่โทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากดูคลิปนี้ ยังมีคำไหนที่เพื่อนๆมักเขียนผิดกันอยู่บ้าง แล้วครั้งหน้าช่องคำไทยจะเสนอคำที่มักเขียนผิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ